เป็นหยังอะบินมากอะตกโคลอ <laughs> บินหนึ่งแมงเลยบ่มึง หืม บินเลยบ่ บินเสือมั่งเลยบ่ หืม เอาตาย <laughs> เอาตายเอา ตกปองลองอีก เป็นหยังอะ หืม เป็นหยัง หัดบินบ่ หัดบินบ่ บินตกลงปองลองเลยบ่ อ๋ออ๋ออ๋อไปแล้ว หัดบินบ่ หืม หัดบินบ่ อ๋อ อ๋อบินได้ครับเนี่ย ไป โอ้ ใช่ล่ะ เมียบ่ หืม เมียบ่มึง อ๋อ <laughs> เมียบ่มึง เมียบ่ อ๋อแล่นไปแทน <laughs> อยู่ทั้งใด เบิ่งเบิ่ง <laughs> ได้ยิน ตายวะเอาตาย เบิ่งมันอิหยังสิเจาะหัวนี่ หืม เจาะหัวนี่